สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ นางสาวจิรพรจิติรบำรุงหรือคุณนกค่ะ ประจำชั้นอนุบาล 2/1 โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา สัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่ 15 เรามาเรียนเกี่ยวกับชุมชนน่าอยู่ หัวข้อที่ 1 ชื่อชุมชน และสถานที่สำคัญในชุมชน ชื่อชุมชนแต่ละชุมชนจะไม่เหมือนกันนะคะ จะมีความแตกต่างกัน เรามาดูกันนะคะ ความสถานที่สำคัญในชุมชนมีอะไรบ้าง วัด โรงเรียน ตลาด โรงพยาบาลส่งเสริมตำบล สถานีตำรวจ ไปรษณีย์ สวนสุขภาพ ศาลาประชาคม เรามาดูความสำคัญของสถานที่ต่างๆกันนะคะ วัดเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาใช่ไหมคะ โรงเรียนเป็นที่ศึกษาหาความรู้ของเด็กๆ ตลาดเป็นที่ซื้อของใช้ ของกินต่างๆใช่ไหมคะ โรงพยาบาลส่งเสริมตำบล เวลาเด็กๆไม่สบายเด็กๆไปหาคุณหมอได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลนะคะ สถานีตำรวจ เวลามีขโมยของหาย เรามาแจ้งที่สถานีตำรวจได้นะคะ ไปรษณีย์ เวลาเด็กๆจะส่งของส่งจดหมาย เด็กๆไปส่งที่ไปรษณีย์ได้นะคะ สวนสุขภาพเป็นที่ออกกำลังกายของคนในชุมชน ใช้แล้วต้องช่วยกันดูแลรักษาด้วยนะคะ ศาลาประชาคม มีไว้ประชุมของผู้ใหญ่ เวลามีข่าวสารผู้ใหญ่เขาจะเรียกประชุมกันที่ศาลาประชาคม การมีส่วนร่วม ในกิจกรรมในชุมชน เช่น การทำบุญ การไปร่วมประเพณี สงกรานต์ลอยกระทง เด็กๆไปร่วมได้นะคะ 4. การมีส่วนร่วมในชุมชน เด็กๆสามารถ ปฏิบัติตามกฎของชุมชนได้ ใช่ไหมคะ แล้วก็มีน้ำใจช่วยกันรักษาความสะอาดในชุมชน รักษาสิ่งแวดล้อม ช่วยกันดูแลต้นไม้ในชุมชน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ข้อที่ 5 เป็นการดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกัน เวลาเด็กๆไปสวนสุขภาพ เด็กๆใช้ เด็กๆต้องช่วยกันดูแล ไม่ทำลายสิ่งของ ไม่ทิ้งขยะ ที่ที่เด็กไปใช้นะคะ สัปดาห์นี้ คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ